もしもし。
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม MANE9 อีกเช่นเคยนะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ประมาณ70กว่าวันนะครับผมโอเคถ้ามีเสียงลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับผม มาวันนี้เราก็อยู่ในเกม Hero Pixel นะครับผมเป็นเกม บล็อกเป็นบล็อก <laughs> เป็น Pixel อะไรเนี่ย โอเคปะวันนี้เราก็จะมา เอาอาวุธ ขั้นแดงนะครับผมเป็นข้ามขั้นหรือขั้นแดงนั่นแหละ เป็นดาบสีแดงนี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมสุ่มครบ เนี่ยครับถ้าเราสุ่มครบแบบว่าไปสุ่มกล่องนี้นะครับไหนอะกล่องไหนอะ โอเคเนี่ยมาสุ่มอันตัวนี้ นี่ สีทองเนี่ยสีแดงเนี่ยอันตรงอันที่3เนี่ยสุ่มให้ครบ70 ครั้งนะครับเราก็จะได้อันนี้นะครับผม นี่ โอเคเราก็จะมารับกันเลยนะครับผม โอ้ได้ธนูอ่ะ อยากได้ธนูพอดีเลยนะครับผม <laughs> โอเคเราจะเป็นสายธนูนะครับผมที่จริงผมเล่นตัวอะไรวะตัวแท้ง <laughs> นะครับผมโอเค ใส่กันเลย โอ้โหโคตรเท่โอ้โหแรงด้วยแรงด้วย อ๋ออะไรเนี่ย มาเรามาอัพอาวุธดีกว่ามาเราก็จะไปลองนะครับเดี๋ยวขอไปอัพอาวุธก่อนอาวุธ ผมก็เตรียมไว้แล้วล่ะ ผมเตรียมไว้แล้วนะครับผมเอาไว้อัพอาวุธเดี๋ยวขอเอาอาวุธออกมาก่อน นี่ครับเป็นคลังอาวุธ <laughs> เดี๋ยวผมขอขายอันนี้ก่อน ขอขายอันนี้ก่อนมันเกะกะครับ มันเกะกะนะ โอเคเราเอาอาวุธออกมาเลยนะครับผม อาวุธนี่ นี่เอามาเลยเอามาเลย เอามาเยอะๆของเรามีเยอะ โอเค โอเคมาอัพเลย ไป หนึ่งดาวไปแล้ว2 ดาวเลยเนี่ย <laughs> โอเค เอา3 ดาวเลยไหมเอาไม่ได้เหรอ โอเคต้องอัปเกรดก่อนนี่หว่าโอเคอัปเกรดก่อน โอเค อัปเกรดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเค อัพเสร็จแล้ว มา ไป โอ้โห ขึ้นรัวๆเลยครับ ขึ้นรัวๆ มาเรามาดูว่า damage กี่ เราอัพถึง2ดาว โอ้โห โอ้โห ก็เยอะ เยอะ เยอะ เยอะอยู่ <coughs> เยอะอยู่ โอเค <coughs> อัพเลย อัพดาว โอเค อัพไป3ดาวครับผม เอาโอเค อัปเกรด อัปเกรดเป็น40มา มาจะถึง40ไหม อัปเกรด มันน่าจะถึงว่ะ ถึงอยู่ครับ ถึงอยู่ โอเค ถึงอยู่ โอเค ถึงอยู่นะครับผม มา ต่อไปอัพเป็น4ดาว 4ดาวได้ไหม เดี๋ยวขอไปเอาอันนี้ออกมาก่อนนะ ไม่ได้แล้ว โอเคครับ 4ดาวไม่ได้แล้วนะครับผม โอ้โห โคตรแรงนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย